ไทยเอาจริงส่งตำรวจปราบจลาจลอาวุธครบมือผนึกกำลังทหารดับห้าวเขมรป่วนตาเมือนธม ไทยเอาจริงแล้วนะคะส่งตำรวจปราบจลาจลสองกองร้อยพร้อมเครื่องมือปราบจลาจลจากกรุงเทพมหานครสนับสนุนทหารดูแลปราสาทตาเมือนธมคุมเข้มทหารป่วนไทย หลังจากที่พลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่สองได้กล่าวถึงกรณีกัมพูชา ผลประชาชนกัมพูชาหลายรถบัสขึ้นมาเที่ยวปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาควายของไทยว่ารู้สึกยินดีและขอต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวกัมพูชาและประเทศอื่นๆที่มาท่องเที่ยวและเยี่ยมชมปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาเมือนควายของไทยนะคะทั้งนี้นักท่องเที่ยวทุกคนจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบที่กองทัพภาคที่สองได้กำหนดไว้โดยได้จัดเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกและดูแลนักท่องเที่ยวเพื่อปฏิบัติตามกฎระเบียบไม่ก่อความวุ่นวาย เพื่อให้นักท่องเที่ยวทุกคนได้เข้าเยี่ยมชมตามปกติค่ะ ทั้งนี้ทั้งปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาควายเป็นโบราณสถานที่มีความสำคัญของไทยและมีประวัติศาสตร์มายาวนานหากนักท่องเที่ยวท่านใดก่อเหตุความวุ่นวายเจ้าหน้าที่มีมาตรการจากเบาไปหาหนักดำเนินการดังนั้นขออย่าให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเพราะนักท่องเที่ยวทุกคนเข้ามาเยี่ยมชมโบราณสถานของไทยต้องเคารพกฎระเบียบของไทยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงมาตรการการตอบโต้กัมพูชาภายหลังทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดบริเวณช่องบก ที่จังหวัดอุบลราชธานีว่าสำหรับจุดยืนของรัฐบาลได้พูดไปหลายครั้งแล้วว่ายึดมั่นในอธิปไตยของประเทศจะไม่ยินยอมให้มาละเมิดอธิปไตยขณะเดียวกันพยายามปกป้องไม่ให้เกิดความรุนแรงหรือนำไปสู่สงคราม โดยไทยพยายามหลีกเลี่ยงภาวะสงครามแต่หากมีการรุกล้ำเข้ามากระทบกับอธิปไตยก็คงไม่ยอมทั้งนี้เท่าที่ทราบกองทัพภาคที่สองและสบทปได้ชี้แจงไปแล้วและทราบว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมามีรายงานข่าวแจ้งว่ามีการขนมวลชนมา ยี่สิบสาม คันรถ ซึ่งได้รับรายงานตั้งแต่มีการเคลื่อนไหวซึ่งไทยก็ได้เตรียมมาตรการป้องกัน เพื่อไม่ให้ประเด็นถูกเบี่ยงเบนไปสู่องค์กรระหว่างประเทศหรือศาลโลกทั้งนี้ส่วนตัวมองว่าเรื่องทุ่นระเบิดมีการตรวจสอบแล้วชัดเจนว่าระเบิดใหม่ที่มีการผลิตและนำมาวางไว้ในช่วงเร็วๆนี้ ดังนั้นไทยมองว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงขององค์การสหประชาชาติซึ่งไทยได้รวบรวมหลักฐานและตนเองได้ส่งเรื่องไปยังกระทรวงการต่างประเทศเพื่อนำไปสู่กระบวนการประท้วงขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่หากพบสาเหตุไปมากกว่านี้อาจต้องถึงขั้นการถอนทูตกลับมาได้ต้องดูตามเงื่อนไขและสถานการณ์ค่ะส่วนการท่องเที่ยวที่ปราสาทตาเมือนธมนายภูมิธรรมกล่าวนะคะว่าตอนนี้ต้องระมัดระวังตนเองได้พูดคุยกับทางฝ่ายทหารสบทกที่พยายามจะแก้ไขเรื่องนี้แล้วค่ะโดยตนเองได้รับการประสานงานจากสบทกและได้ประสานไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและจเรตำรวจแห่งชาติ จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้องค์การระหว่างประเทศและประชาคมโลกได้เห็นว่าไทยไม่อยากใช้ความรุนแรงกับประชาชน ดังนั้นจึงจะใช้หน่วยปราบจลาจลกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสามจำนวนสองกองร้อยเพื่อไปสนับสนุนการทำหน้าที่ของทหาร โดยจะนำเครื่องมือปราบจลาจลจากกรุงเทพมหานครเข้าไปเสริมการทำหน้าที่ โดยจะปฏิบัติที่อยู่แนวหลัง ต่อทหารยังคงทำหน้าที่ป้องกันอธิปไตยอยู่เหมือนเดิม ถ้าหากเกิดเหตุการณ์ขึ้น ถ้าเราจะเรียกตำรวจมันใช้เวลามากและใช้เวลานาน ดังนั้นเราสามารถที่จะเตรียมกำลังปราบจลาจลพร้อมที่จะปฏิบัติต่อประชาชนเขมรได้ จะไม่เป็นเงื่อนไขให้กัมพูชานำไปกล่าวหา หรือดึงคดีเข้าสู่ศาลโลก ซึ่งไทยไม่อยากไปอยู่จุดนั้น เพราะไทยได้ประกาศชัดเจนหลายครั้งแล้วว่าไม่ยอมรับกลไกของศาลโลกค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะก็ได้มีการพูดคุยกับกำลังพลแล้ว ว่าจะต้องใช้ความอดทนหลีกเลี่ยงให้ถึงที่สุด เพราะถ้าหากเกิดสงครามเกิดขึ้นไทยไม่ได้กลัวนะคะ แต่ไม่อยากเห็นการสูญเสีย ซึ่งจะใหญ่หลวงเหมือนกับสงครามโลก เช่นยูเครน เพราะเดี๋ยวนี้รบกันด้วยอาวุธที่ทันสมัย ไม่ได้ถือดาบไปฟันกัน หรือถือปืนเล็กที่ยาวมายิงกัน แต่ใช้วิถีระยะไกลของเครื่องมือที่ทันสมัย มาทำลายกันจนเกิดความเสียหาย ส่วนแนวโน้มการเจรจา เจ ดี ซี นั้น เห็นว่าพยายามที่จะอยู่ในมาตรการนี้ ขณะที่ฝ่ายกัมพูชาใช้มาตรการที่จะยั่วยุให้เกิดเหตุการณ์ เพราะปรารถนาจะให้เกิดเหตุการณ์เช่นนั้น ดังนั้นไทยจะต้องยืนยันจุดยืนเดิม และรักษาพื้นที่ของประเทศ เช่นปราสาทตาเมือนธม ก็ยืนยันว่ายังเหมือนเดิม ดังนั้นจึงต้องอดทนอดกลั้น ไม่ให้รุกล้ำเข้ามาในอธิปไตยของไทยค่ะ